ที่ถนนเลียบแม่น้ำมูลชุมชนกุดปาขอตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายพงศักดิ์มูลสาร รองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุบลราชธานี ได้นำเจ้าหน้าที่เทศบาลนครอุบลราชธานี นำรถฉีดน้ำกวาดทำความสะอาดถนนสถานที่พักอาศัย และกำจัดขยะที่ลอยมากับน้ำ เพื่อให้สามารถใช้ถนนเส้นนี้ในการสัญจรไปมาได้ สำหรับถนนเลียบแม่น้ำมูลชุมชนกุดปาคอเป็นพื้นที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมมากกว่าหนึ่งเดือน เนื่องจากเป็นพื้นที่ใกล้แม่น้ำมูล ประกอบกับลักษณะของพื้นที่เป็นแก้มลิง ทำให้เป็นที่เก็บกักน้ำ พอน้ำเอ่อล้นก็ส่งผลกระทบต่อถนนหนทางตัดขาดไม่สามารถสัญจรไปมาได้ เมื่อน้ำลดก็เกิดโคลนตมและขยะ ผักตบชวาที่ลอยมากับน้ำทับถมบนพื้นผิวการจราจร นายพงศักดิ์มูลสารรองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุบลราชธานีได้กล่าวว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เป็นการฟื้นฟูหลังน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นการเปิดเส้นทางที่น้ำเพิ่งลดอีกทั้งยังมีการตรวจดูความเรียบร้อยด้านไฟฟ้าสาธารณูปโภคต่างๆก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานต่างๆที่ได้เข้ามาช่วยเหลือเทศบาลนครอุบลราชธานีในการดูแลพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นกำลังเจ้าหน้าที่วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานีกำลังพลจากกองบิน ยี่สิบเอ็ด ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุบลราชธานีก็ได้แสดงความห่วงใยทั้งเจ้าหน้าที่และผู้ประสบภัยได้กำชับในการดูแลชีวิตความเป็นอยู่ในทุกๆวันให้ไม่ขัดสนซึ่งมีครอบครัวที่ได้รับผลกระทบกว่า ห้าพัน ครอบครัวซึ่งเจ้าหน้าที่เทศบาลก็ได้ทุ่มเทอย่างเต็มที่ในการเร่งดำเนินการให้พี่น้องประชาชนกลับมาสู่สภาวะปกติได้โดยเร็วที่สุด